น้อยๆ นั่นน่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ
มันบาน มันใช่เลยว่ามันบาน เวลาเขา
เหนื่อยค่ะ วันนี้มาถอนกล้านาป้าถอนนะคะ เหนื่อยไม่มีแรงพูด ลงนาวันแรกเหนื่อย อย่าปากดัง เดี๋ยวเจ้านายดุ เดี๋ยวตะมอกดุ
ถ้าน้อยเนี่ยม้วนเลย
มาพักก่อนเพื่อน
<laughs>
ฉันมาพักก่อนเพื่อนเลยค่ะ ฝากติดตามช่องแจ๊สกกอกด้วยนะคะ
ยืนสามเถอะยังมีหมดมัดเลย
เหนื่อย
จับหลายที จับผู้เดียวนี่ให้มือแรง ค้านจับให้ฉันมายายให้ก็ได้ ฉันไม่ค้านหรอก
ได้จักมัดแล้วนะ
ไม่ได้ ฉันยาย นา 10 ไร่ฉันยายเอง
เจ้าของนาก็มาพักแล้วนะคะ มันร้อนนะคะ วันนี้นะ วันนี้ร้อน เมฆเยอะอยู่แต่เมฆไม่เข้าพระอาทิตย์ เมฆไม่กล้าเข้านะคะ มันแดด แดดร้อน เมฆก้อนใหญ่อยู่ แต่ทำไมมันไม่ร่ม มันไม่กล้าเข้าพระอาทิตย์
ตักน้ำ ตักน้ำไปพร้อมนะ
นี่มีคนงานมาเพิ่มอีกสองคนนะคะ นาโทนกับสาวหน่อยนะคะ ลูกป้ายอมนะ นี่ลูกเขยป้ายอม อันลูกป้ายอม น้องหน่อย
<laughs> มันมาถ่ายเอาแต่ก้นลูกป้ายอม ลูกป้ายอม ก้นใครเหรอ
ถ่ายเอาแต่ก้น มืดไหมคะ
มันจะขึ้นถ่ายรูปแบบนี้ขึ้นอีก
ขอพักแน่กว่า หากแตก
ถ่ายแล้วบ่แจ๊ด
ถ่ายแล้วค่ะ สวัสดีค่ะลุงถิ่น ลุงถิ่นมา
สวัสดีครับ
ลุงถิ่นมาช่วย
มาเด้อ
ถอนกล้านะคะ วันนี้
มาซอยเธอกำลังเจอ
ใส่บูทเด้อเพิ่นน่ะ คนเดียวนะคะ ใส่บูท
เลย
กลัวดำหรือกลัวปิงคะ
กลัวปิง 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 ไม่ได้กลัวดำเลยนะ
กลัวปิงนะคะ นาใกล้ห้วย นาใกล้ลำห้วย ใกล้คลองนะคะ
มันไต่ขึ้นมานะคะ
มีปลิง น่าจะไม่มีเนาะ มีในดอก
ใช่น้ำมันนึ่งนะ
บ่มีดอก ปิงนะ เมื่อยนะจ๊ะ เศร้าก่อน เมื่อย ขี้รักหมู่กันเด้อ เศร้า เมื่อยหลาย ถอนกล้าวันแรกเด้อจ้ะ มาถอนกล้าป้าถอน พรุ่งนี้ดำนา พรุ่งนี้ดำ จะลุกได้บ่เนาะ นั่นป้าถอน เสื้อแดงๆ นั่น ตอนบ่ายนี่ลอยเลยเด้อ มันร้อน อยู่แต่ในร่มนี่แล้ว มีออแดดแล้วมันฮ้อนเนาะ เลียบแคมแถวมันห่มนี่นะ เลียบอยู่แถวแคมนี่มันห่ม เลียบแถวแคมนี่ไหม ตรงมันร่มนี่นะคะ
หยาวกว่า
สงสัยไม่ถือปุ๋ย ทางนั้นน้ำมันนั่นนั่นนี่จ้ะ น้ำมันหงไปทางพุ้นแล้วมันนั่น มันเลยสูง แต่ว่าลวกทางนี้แหละสบาย ถอนข้างนี้ง่าย ข้างนั้นน่ะ มันเป็นก้อนไหม ดินขึ้นมาเป็นปุ่มเลยนะไหม ลกเนี่ย ถอนยากนะคะ ทางป้าถอนนะ กล้ายาวก็จริง แต่ว่าถอนขึ้นมาแล้วมันจะมีดินขึ้นมาเยอะนะคะ รากมันจะยาวกว่าทางนี้นะ ทางนี้ถอนง่ายกว่า สั้น กล้าสั้น แต่ก็ถอนง่ายกว่าทางนั้นนะคะ ลุงทินเหนื่อยไหม
เหนื่อย
ไม่ต้องพักนะ
ได้
<laughs> ขายแต่ทุเรียนนะคะ <laughs> มาเจอชีวิตทำนา
ป้า เฮ้ย คนงานก็ยังถ่ายรูปอยู่
<laughs> โอเคค่ะ ลุงมอก ลุงมอกโวยแล้วนะคะ <laughs> ลุงมอกโวยคนงานแล้วนะคะ
มันได้ยอดวิวแล้ว มันได้
<laughs> เอาเพิ่ง 4 นาที <laughs> บ่นไปนู่นแล้วค่ะ บ่นเป็นหมีกินผึ้งไปนู่นแล้ว
หนักพุงเลยครับเนี่ย ก้มนานไม่ได้
เอาจะทำอะไรนะ จะเปิดดากแล้วลุงถิน
ฮะ
ลุงถินจะเปิดดากเหรอคะ
ลุงถินไม่เปิดดาก ลุงถินเปิดพุงแล้วหนักพุงเลย
หันหนีนะคะ
หันดีนะ
เดี๋ยวเกิด FC เดี๋ยวเกิด FC ไหลนะคะ ไม่ดูนะ
ไม่กระเด็นเต็มตัวหมด
ได้เยอะแล้วนะคะเนี่ย มัด
สู้ตายเลย
มัดเท่านี้มัด
ต้องให้
ถ้ารับจ้าง
เด้อ บ่าวถิ่นเด้อ
ถ้ารับจ้างก็มัดละ 5 บาทนะคะ
หมอนวดให้เลย ปวดหลัง
มัดละ 5 บาทเด้อจ้ะ แบบนี้นะ
ปวดเอวเลย
ไม่มีเอวให้ปวดแล้ว ปวดทั้งตัว ลุงม็อกคุมคนงานละ ป้าถอนขึ้นไปคุยกับ FC แล้วเด้อ <laughs> เดี๋ยวเอาสัก 7-8 นาทีพอแล้วนี่ 5 นาทีละ โอเค เอา 8 นาทีพอละ 8 นาทีพอดีอยู่
ถ้า 12 นาทีเขาต้องตัดให้ได้แล้ว
จ้ะจ้ะ โอ้ ร้อน ดูเมฆนะ อีก 2 นาทีจะเล่าความฝัน เมื่อคืนฝันเห็นงู งูตัวใหญ่ใหญ่ งูจงอางไหม ตัวใหญ่ใหญ่ เอาเพิงได้เมื่อคืนนี่นะ ถ้าพอแพ้อันมีไอนะ ค่อยมีตื่นนะ ค่อยตายแล้วงูกัด งูกิน ตัวใหญ่เลยเด้
มันกัด
มันกิน มันละกำลังเอ็นอันนี้นะ
มันละขมืบ
เออ มันละกินเลย ฝันว่างูใหญ่กำลังจะกินนะคะ แต่ว่าสะดุ้งตื่นก่อนนะคะ เกือบตายนะคะ เจ๊เมื่อคืนเกือบตาย ในฝันนะคะ เกือบตาย ตีเป็นเลขอะไรเนาะ ลุงถิ่น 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 งูนี่เป็นเลขอะไร งูนี่ เลขงูเลขอะไร
งูเป็นเลข 7 บน
เลข 7 ป่ะ 7 เพิ่นว่างูเป็นเลข 7 นะ งูใหญ่ งูใหญ่ได้
ดูในตำราเด้อ
กำลังจะกัดนะคะ กำลังจะกิน แต่สะดุ้งตื่นก่อนนะคะ เลยไม่ตาย โอ้ย
ต้องได้น้ำแบบนี้
เจ๊ก็กั้นหายใจนะคะ ไม่อยากให้งูได้กินนะ กั้นหายใจนะ เกือบตาย ในฝันนะคะ
จะตายงั้นกั้นหายใจ
7 75 บ่ 75 หรือ 74 เนาะ เสี่ยงโชคเอานะคะ ไปหาดูในตำราเอานะคะ <laughs> ฝันแม่นไม่แม่น เจ็ดมาให้โชคเด้อ เจ็ดฝันเห็นงู
มาสัมภาษณ์เนาะ โลกาดำหน้าเนาะ ข่าวสุดยอด
<laughs> ดูต้นมะขอ ไอ้ต้นมะขอเขาว่าต้นมะขออยู่บ่ฮะ บ่ยายยม ต้นมะขอเขาว่าต้นมะขออยู่บ่ฮะ
มะขอ
ต้นมะขอเขาว่าต้นมะขอบ่
ขอคือเดียว
ต้นมะขอเขาเนาะ ตรงนั้น ต้นมะขอในตำนาน <laughs> ต้นมะขอในตำนาน สัมภาษณ์อยู่ตรงนั้น เกิดประเด็นอยู่ตรงนั้น คิดเอาเองนะคะ ไม่พูด <laughs> ไปดูข่าวทีหลังเอา เฮ้ย เหนื่อย สู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ <laughs> แดดร้อน ค่ะ มาพักเหิงแล้วเด้อ
มันเสมอแล้วบ่เนาะ ตานี่เนาะ
เจ๊ก็มาพักนานแล้วนะคะ ขอลงคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวลุงมกจะมาว่าอีกเด้อ แกลงไปไถนาข้างล่างนู้นเนี่ย ค่ะ แจ๊ดขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ กดติดตามช่องแจ๊ดกกอกด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ติดตามช่องบ่าวถิ่นกกอกด้วยจ้า ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
ก็อย่างนั้นก็ได้อีเอิ้น